ชำระเงินนะครับ การทำระบบชำระเงิน ถ้าใครขายของขายต่างๆ ผมแนะนำเลยว่าการทำระบบชำระเงิน การทำระบบสั่งสั่งจองที่ลิงก์กับบัญชีเรา แล้วก็มันจะมีระบบเตือนว่าออเดอร์มีกี่อัน ระบบมีใครสั่งจอง อันนี้เราจะรู้คล้ายๆกับระบบ Shopee Lazada นะครับ แต่ว่าอันนี้อันนั้นเราไปใช้ระบบเขา แต่ตอนนี้เราทำเป็นระบบของเรานะครับ ส่วนพวกลิงก์การเงินอะไรต่างๆเราก็เป็นคนจัดการนะครับ ส่วนการที่เราจะเปิดเผยเราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เพราะข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลส่วนตัว อันนี้ค่อนข้างที่จะมีมีระบบความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับ มีระบบความปลอดภัยในการชำระเงินเพื่อที่จะทำเป็นตลาด E-commerce ในในเว็บไซต์ของเรานะครับอ่าทีนี้นอกจากนั้นนอกจากทำระบบจ่ายเงินเป็นระบบ PayPal ได้แล้วนะครับ ก็ทำเป็นระบบรหัสผ่าน หมายความว่า เวลาคนที่จะเข้าเว็บไซต์เรานะครับ หรือว่าบางทีคนที่จะเข้าเว็บไซต์เรา หรือว่าเราจะเข้าเว็บไซต์มาชมเว็บไซต์ เราสามารถกำหนดรหัสผ่านหรือว่ากำหนด user นะครับกำหนด user ให้กับคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ให้เราได้ด้วย